ฮัลโหล สวัสดีค่ะกับพบแพทแล้วก็ Patty Hong Channel นะคะ วันนี้แพทจะมาแชร์สูตรลดน้ำหนักตามไอดอลเกาหลีนั่นก็คือ IU นั่นเองค่ะ ก็คือในสูตรของ IU นะคะ เขาจะมี เลยคือเช้าเนี่ย ทานแอปเปิล1ลูกกลางวันมื้อที่2ทานมันหวาน2หัว 3ก็คือเป็นโปรตีนชง คือแพทอะ ได้ไปอ่านมาว่า IU ใช้สูตรนี้ในการที่จะแบบขึ้น stage หรือไปถ่ายแบบอะไรสักอย่างนั่นแหละ แล้วคือ IU เนี่ยทำ5วันด้วยกัน แต่คือแพทอะมองแล้วแบบไม่น่าไหว ก็เลยแบบ ทำแค่3วัน เราก็เลยแบบโอเค เราไปทำมา3วัน แรกก็คือตื่นมาปุ๊บ ก็คือตื่นสาย คือช่วงเนี้ยด้วยความที่แบบไม่ได้ไปทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะอยู่แต่บ้าน ก็คือจะสามารถกินนอนได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนที่ใช้พลังงานเยอะๆ แพทบอกว่าไม่แนะนำเลย เพราะว่าแบบทำแล้วมันค่อนข้างจะหิวจะโหยมากๆนะคะ แล้วก็คือวันแรกเราก็ทานแอปเปิล1ลูกไป คือต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นคนไม่ชอบกินแอปเปิลเท่าไหร่ ก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไร ก็กินคือแบบเหมือนฝืนกินให้หมดอะ มันหวานใช่ไหม มันหวานก็เราก็เอามา2ลูก เราคิดว่าเฮ้ยเราจะกินหมดเหรอวะไอ้2ลูกเนี้ย ด้วยความที่แบบ เรากินแอปเปิลมื้อเช้าไง มื้อกลางวันก็เลยแบบตอนแรกกินไป หัวนึงก่อน หัวนึงแล้วมันแบบ ก็คิดว่าหัวนึงคงไม่ไหวแล้วมันแบบมันมีความถ้าใครเคยแบบกินมันแบบที่มันแบบไม่ได้อร่อยมากอะมันพันที่แบบพันธรรมดามันจะแบบมีความฝืดมีความแบบบางลูกก็ขมอะ แล้วก็แบบกินไปลูกนึงกินไปลูกนึงรู้สึกว่าแบบ มันไม่รู้ว่ามันอิ่มหรือไม่อิ่มรู้แต่ว่ามันแบบมันไม่อยากจะกลืนแล้วอะ <laughs> แล้วแบบก็พักไว้สักพักหนึ่งแล้วเหมือนพอหิวไงก็เลยแบบไปกินต่อให้ครบอีกหัวหนึ่งนะคะ แล้วก็รอจนเย็นเลยระหว่างนั้นก็คือทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ใช้ร่างกายเยอะแล้วก็คือนอนแบบงีบตอนกลางวันอะไรเงี้ยพอตื่นมาก็เลย กิน เวย์โปรตีนไปแต่คือของแพทไม่ได้ซื้อแบบชงมาซื้อเป็นแบบโปรตีนแบบ ที่มันเป็นแบบนมเวย์โปรตีนมาแล้วก็กินไปทั้งขวดเลย แล้วก็ วันแรกก็ออกกำลังกายด้วยวันแรกจำได้ว่าออกกำลังกายน่าจะ 10-15 นาทีมั้งด้วยความที่เรารู้สึกว่ามันแบบรู้สึกว่าเรากินน้อยแล้วร่างกายมันไม่ค่อยแบบ มีแรงในการออกกำลังกายก็เลยเลือกออกกำลังกายแค่15 นาทีมันรู้สึกเลยว่าแบบ มันจะตายอะระหว่างที่ออกอยู่มันรู้สึกว่าแบบเอ้ยร่างกายมันแบบ จะไม่ไหวให้ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนกลางคืนวันแรกก็ไม่หิวนะคะวันแรกคือแบบผ่านไปได้ด้วยดีเลยแบบ ไม่ได้อะไรมากแต่คือมันแค่เหนื่อยตอนที่แบบใช้ร่างกายนิดนึง แล้ววันที่2ก็มาก็คือเหมือนเดิมเลยเช้ามาแอปเปิล แล้วก็ กินไป แล้ว ตอนกลางวันก็เป็นมันคราวนี้มันวันที่2เนี่ยมันไม่อร่อย <laughs> วันแรกมันยังแบบโอเคยังพอกินได้วันที่2อ่ะมันกลายเป็นขมแล้วก็เลยมันต้องฝืนกินเข้าไปแล้วก็เลยโอเค กินเข้าไป2หัวมันก็เริ่มเบื่อและเริ่มแบบโอ้โหอยากกินของอะไรที่แบบ เราอยากกินอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์เป็น โอ้ชาบูหรืออะไรก็คืออยู่ในหัวเต็มไปหมดเลยแล้วยิ่งช่วงเนี้ยคือดูซีรีส์ไงแล้วเวลาดูซีรีส์มันก็จะชอบมีฉากกินจ้าแล้วมันก็ทำร้ายข้าพเจ้ามากๆแล้ว พอเสร็จแล้ว มื้อเย็น ก็กินเวย์โปรตีนแต่เป็นแบบอีกรสหนึ่งเพื่อแบบความแตกต่างมื้อที่แพทชอบที่สุดคือมื้อสุดท้ายก็คือการได้กินเวย์โปรตีนคือมันค่อนข้างจะโอเคกินได้สำหรับแพท แล้วพอ ทานเสร็จแล้วตอนแรกก็คิดว่าจะแบบ ไม่ออกกำลังกายดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่แพทเป็นคนค่อนข้างติดในการออกกำลังกายก็เลยอ่ะโอเค วันที่2ก็เลยเดินเดินรอบบ้านคล้ายๆ cardio ก็เดินไปเรื่อยเดินไปประมาณแบบ ชั่วโมงหนึ่ง ก็เป็นการออกกำลังกายที่แบบโอเค ตรงที่แบบไม่หนักจนเกินไปอะไรเงี้ยสำหรับร่างกายเรา วันนี้ไม่ได้รู้สึกว่าหิวแต่รู้สึกอยากอาหารที่แบบ เคยกินมาอย่างเงี้ยรู้สึกอยากแล้วรู้สึกแบบ มันฝืดด้วยความที่เราเจอ มันเทศกับแอปเปิ้ลไปอย่างเงี้ย2วันแล้วอ่ะ มันก็เลยรู้สึกอยาก แล้วก็มาถึงวันที่3พอวันที่3เนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยวันสุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่ะขอย้อนไปก่อนคือ2วันเนี่ยก็คือชั่งน้ำหนักทุกวันเลยนะคะเช็คตั้งแต่วันที่ยังไม่ได้ไอ้นี่แล้วจนแบบ ชั่งมาแล้วอะ ก็คือมันลงไปประมาณแบบครึ่งโลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วันที่3เราก็เลยแบบโอเค fighting เพราะว่ามันทำไปแล้ว2วันอะแต่คือหลังจากที่ทำไป2วันรู้สึกว่าแบบมันไม่คุ้มอะ มันไม่คุ้มค่าเหนื่อยเหมือนแบบเราต้องแบบอดกินอะไรแบบหลายๆอย่างไป แล้วก็ มันก็ไม่ได้ลงแบบอะไรฮวบเดียวขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย พอวันที่3ก็โอเคตื่นมาก็กินแอปเปิลกิน พอวันที่3พอมื้อที่2ก็กินมันคือจะอ้วกเหมือนกันคือแบบมันแบบไม่ได้มันแบบ มันโหยหาอาหารอร่อยมากๆแล้วอ่ะ แล้วก็มื้อสุดท้ายก็เป็นเวย์โปรตีนเหมือนเดิมถูกไหม เราก็โอเควันที่3เราก็เริ่มแบบฮึดนิดนึงเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะแบบ ไม่ได้กินแล้วอะไรเงี้ย แล้วพอ ตอนเย็นก็คือออกกำลังกาย วันนี้น่าจะ cardio ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ cardio คือจะออกไม่แรงเพราะว่าแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบไม่มีแรงที่จะออกเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วก็คือผลก็คือแบบพอตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งอะ ก็คือน้ำหนักลงไปจ้าก็คือสรุปแล้วก็คือ3วันอะ น้ำหนักแพทลงไป1กิโล1กิโลแบบ1กิโลเต็มๆอะ ก็คือแบบถามว่าคุ้มไหมมันก็ คือมันก็เป็นอะไรที่ง่าย ในการที่แบบว่าจะเอาน้ำหนักให้ลงในเวลารวดเร็วแต่ถ้าถามว่ามันทรมานไหมคิดว่ามันก็ทรมานเพราะว่า เราแบบ ไม่สามารถกินอะไรที่เราอยากจะกินได้มันอยู่ในการแบบรูที่ต้องสติ๊กคุมน้ำหนักอยู่แล้วแต่คือน้ำหนักมันไม่ลงมานานแล้วแพทก็เลยลองใช้ไม้ตายดูแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันได้ผลแล้วมันลงจริงแล้วพอแบบหลังจากวันนั้นมาแพทก็ กินอาหารแบบ healthy healthy ในที่นี้ก็คือแบบ ก็คืออาหารที่มันแบบซื้อได้ตามท้องถนนแต่คือเราก็ดูว่าอะไรควรกินอะไรมีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์อย่างเงี้ย ก็ไม่ได้แบบ clean ซะทีเดียวเลยอย่างเงี้ยแต่น้ำหนักมันก็ไม่ขึ้นแต่มันก็ไม่ลงน้ำหนักมันก็จะอยู่คงที่แบบแค่แบบขึ้นขีด2ขีดอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงที่ทำอันนั้นนะคือมันลงไปเลยจริงๆเพราะว่าแพทพยายามแบบกดน้ำหนักลงมาแล้วแต่คือมันไม่ลง ก็ถ้าใครอยากจะทำตามอยากให้ ใช้วิจารณญาณในการแบบ ชมนิดนึง <laughs> แล้วก็แบบขึ้นอยู่กับร่างกายตัวเราด้วยถ้าเราไม่ไหวก็คือไม่ไหวอย่าฝืนอะไรอย่างเงี้ย ค่ะวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ